สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกสาย reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะคือเรื่อง Attack of the Killer Donut นะครับ อ่า ซึ่งเรื่องย่อคร่าวๆที่ผมอ่านมานะครับ ซึ่งผมว่าก็แทบไม่ต้องอ่านนะก็เกี่ยวกับเหมือนกับว่าโดนัทเนี่ยมันมาล้างแค้นคนนะครับ เพราะว่ามึงแดก
โดนัทของกินน่ะเหรอ
ใช่ ขนมที่เป็นโดนัทอะมาล้างแค้นคน
อืม
ก็เลยงงว่าแบบเอ๊ะมันมีชีวิตได้ไงวะ แล้วก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ผมว่าแค่ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าแม่งน่าจะเป็นหนังตลกก็แหละ อ่ะแต่อาจจะไม่ตลกก็ได้ไป
อะไรวะ
งงใจจริง
Do you hear that?
ได้ยินไหม
Don't worry, this won't hurt a bit.
Germ has contaminated the donuts and they come to life.
ๆอื ม
เพี้ยนเนี่ย
เออ คงใส่สารเคมีอะไรลงไป อ่ะ
Am I seeing what I think I'm seeing? The donuts are alive and mutated into killer donuts.
<laughs>
Let's call the police.
And tell them what? An army of killer donuts is on the loose?
โดนัทเปลี่ยนเป็นฆาตกร
อืม
Free donuts!
ตำรวจคงไม่น่าเชื่อละเอ้ย <laughs> ก็นี่มันมีโดนัทหลายทรงเลยนะ
What if it doesn't work? What if we spread it like other more? Oh, hell no!
Let's do this!
อ๋อเพราะถ้าเพลงนี้มาก็คงเริ่มแบบ เริ่มตลกแล้วนะ
ตลกตั้งแต่เริ่มมานะ
เออ
ก่อนก่อนเพลงมาแล้วนะ
เออ อ้าวเอาเฮียมึงจบงี้เลยเหรอ
จบ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่งงนะเนี่ยว่านี่เป็นหนังจริงๆป่ะเนี่ย
นั่นดิ
หรือว่าคลิปแปลกๆ คลิปแต่ไม่แหละแต่ผมได้ยินว่ามันเป็นหนังจริงๆนะอืม
หนังอินดี้หนังอินดี้
ก็เท่าที่ดูผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่าดูมากนะ
ไม่ได้น่าดูเลยอ่ะ
เออ แต่มันอาจจะแบบเปิดเพลินๆน่ะ สมมติทำงานไปแล้วก็เปิดจอยข้างแล้วก็หันไปดูมั่งไม่ดูมั่งก็ได้อะ เออ โหเลยไม่รู้จะพูดยังไงเลย
เออ คนทำหนังคงเหนื่อยเนาะทำซีจีอ่ะ
เออ แต่เขาก็บ้าคลั่งในการทำซีจีเหมือนกันนะ
น่าจะเหนื่อยนะเออ
คือผมว่ามันเริ่มตลกตั้งแต่ตอนที่นักวิทยาศาสตร์แม่งแบบหยิบหลอดเขียวๆแล้วก็ฉีดยาคือแบบ
กับหนูตายไปตัวหนึ่ง
คือคือรู้เลยว่าแม่งแบบ มันคงเป็นอะไรตลกตลกเพราะแหมคือนักวิทยาศาสตร์จริงๆมันไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้บอกว่าต้องถือหลอดต้องแบบมันเป็นภาพจำอะแล้วมึงเอาภาพจำมันนั้นมาใช้แบบ
อืม เออ อืม
คือตลกอะ
หนึ่งมันล้อเลียนอ่ะ
เออเหมือนล้อเลียนแล้วแบบไอ้โดนัทตอนเวลากินคนนี่ก็น่ารักเลยกัน
อืม อืมโอ้
มันจะเป็นดุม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 เวลากินอะเออ แล้วแม่งแต่แม่งบินได้นะ
บินได้บินว่อนเลย
ลอยได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะจบยังไงนะแต่ผมว่ามันเป็นหนังที่แบบ
อืม ระเบิดไงเมื่อกี้
อ้าวคือจบเลยใช่ไหม
เออน่าจะจบ
ตัวอย่างก็คงเล่าจนจบแล้วครับ
ร้านโดนัทระเบิดตู้มเผา
อ๋อ ไม่ออกไปปวดโลกใช่ไหม
คิดคิดว่าอาจจะโดนเรียกกลับมาอะไรเงี้ย
อ๋อก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะ หนังฟอร์มหนังมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะแบบไปล่าคนทั้งเมืองอะไรเงี้ยนะล่าคนในบ้านหลังเดียวก็
อืม เหมือนทำเหมือนทำสนองนี้ปะ
น่าจะเหนื่อยแล้ว คงทำเอาหนุกๆอ่ะเพราะว่ากลุ่มคนที่มันชอบหนังแบบนี้เนี่ยมันมีนะหนังแบบเพี้ยนเพี้ยนเวียนอะไรเงี้ย
เออ อืม
เออแต่สำหรับผมก็ถือว่ายังไม่น่าดูนะ
<laughs> ไม่น่าดู
แล้วก็คงไม่น่าจะเข้าโรงไทยอ่ะ
ชัวร์
อืม เรื่องเพื่อนที่ดูหนังเรื่องนี้คิดว่าน่าดูหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและถ้าชอบหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับช่องนี้ก็มีรีวิวหนังนอกกระแสอีกเพียบนะครับส่วนคลิปนี้ผมโอมครับ
ได้ค่ะ
ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Back! What if it doesn't work? What if we spray this and it doesn't work? Oh, hell no!